บ้า
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้นะฮะทุกคนก็มี รถคันใหม่เข้ามาอีกแล้วในเวิร์กช็อปนะครับซึ่งเป็นรถคันที่แบบว่าน่าจะอยู่ในอันดับต้นๆเลยนะใน rank นะครับก็คือ S-Light นะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับมาดูเนาะว่ามันต้องใช้ประมาณไหนถึงจะได้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวแน่นอนว่าผมต้องเอาจนกว่ามันจะได้แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดูด้วยนะครับเออแล้วก็ในส่วนของเจ้า Golden Lion คันเดิมเนาะคือผมเพิ่งสังเกตนะทุกคนว่ามันเปิดประตูได้ด้วยนะทุกคนนี่ฮะ <laughs> เออเพิ่งเห็นฟังก์ชันนี้นะครับซึ่งพอเปิดประตูได้นี่แบบเออก็เท่ไปอีกแบบนึงนะฮะเออเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นอันนี้ก็มาใช้ให้ดูกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้าเวิร์กช็อปเลยก็จัดกันนะครับกับรถคันใหม่นี่เลยฮะ S-Lightchaser นะครับผมโอเคอันนี้ผมก็เปิดของฟรีไปเนาะอยู่ๆก็ได้มาหนึ่งหลอดนะครับตอนนี้มีของเดิมอยู่สิบสามหลอดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะไอ้ได้มาอีกหลอดนึงนะครับผมเก้าชิ้นเมื่อกี้เนาะตอนนี้เหลือสี่นะครับไม่พออันนี้ผมน่าจะได้จัดเยอะอยู่นะมาดูว่าต้องซื้อสี่สิบห้าชิ้นเนี่ยสักกี่รอบนะทุกคนเออเมื่อกี้จัดไปแล้วหนึ่งรอบเนาะอ่าอันนี้รอบที่สองอุ้ยได้มาสองอันเลยทุกคนโอ้โหแจมนะครับแจมแมวนี่อุ้ยสวยมาก คือมันสวยมากเลยทุกคนโอเคเมื่อกี้ก็ได้แบบสิบวันนะครับผมมาเปิดกันรัวๆฮะขอออกอีกสักเอ้ยไม่ขึ้นนะครับผมผมอยากแบบให้มันขึ้นแบบสองอันทีเดียวเหมือนเมื่อกี้นะเฮ้ยเฮ้ย ไม่ออกนะครับผมขึ้นไหมมาหรือยังเอ่ยเออมาอีกแล้วได้มาห้าหลอดแล้วครับทุกคนจบไปนะครับกับการซื้อรอบสองอันนี้สี่สิบห้าชิ้นครั้งที่สองนะครับเออซื้อไปหนึ่งครั้งได้มาห้าหลอดนะเดี๋ยวมาดูว่าห้าหลอดหลังนี่ต้องจัดไปอีกสักเท่าไหร่ขึ้นไหม เอ้ยมาอีกแล้วนะทุกคนได้แบบสามสิบวันมาแล้วครับหลอดที่หกมาเรียบร้อยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคนเออมันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นเนาะอันนี้เก้าอันสุดท้ายนะครับเอ้ยเป็นไงเออเนี่ยแป๊บเดียวได้เจ็ดหลอดแล้วซื้อครั้งหนึ่งได้เพิ่มสองหลอดเนี่ยก็ดีแล้วนะครับอันนี้สี่สิบห้าครั้งที่สามนะครับผมได้มาเจ็ดหลอดแล้วเออไม่ได้ออกยากเลยเนี่ยผมว่าอ่าหลอกล่อมีการหลอกล่อเออจึ๊ดจึ๊ดเออยังยังนะครับผมขึ้นไหมจึ๊บอ่าอันนี้ก็ยังนะครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว ของครั้งที่สามจึ๊บ อือหือรอบนี้ไม่ติดสักหลอดเลยนะครับทุกคนมาสี่สิบห้าครั้งที่สี่นะครับก็ตีไปเลยประมาณ สี่พัน ห้าพัน เพชรแล้วนะครับผมไหนรอบนี้จะได้สักหนึ่งขีดไหมเออจะขึ้นสักขีดไหมยังครับผมแบบยังยังลองเชิงอยู่ยังลองเชิงอยู่ระบบมันกำลังลองเชิงอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะขึ้นไปดีไหมนะครับเอ๊ะจะอ่าจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่มานะครับ ปึ๊บเราจะเออนี่ไงมาแล้วหนึ่งหลอดนะครับผมหลังจากที่ลองเชิงอยู่นาน <laughs> สี่สิบห้า ชิ้นครั้งที่ห้านะครับผมอ่ามาปึ๊บยังไม่ขึ้นนะรัวๆรัวๆเร็วๆเร็วๆนะมันไม่มีกด skip เว้ยมันน่าจะมีให้กดข้ามนะทุกคนขี้เกียจรอนานสี่สิบห้าครั้งที่หกนะครับอ่าเอาแล้วเอาแล้วอันนี้ก็น่าจะ หกพัน เพชร เจ็ดพัน เพชรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรถโหดก็ต้องมากับราคาที่ค่อนข้างโหดนะด้วยและรถระดับนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นอะเอออย่างเอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหเก้าสิบวันทุกคน <laughs> นี่ มาฮะ ยังยังน่าจะได้ซื้ออีกสักครั้งสองครั้งก็น่าจะได้แล้วนะครับผม สี่สิบห้าครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลืมครั้งที่ เอ่อเจ็ดใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ครั้งที่เจ็ดหรือครั้งที่หกนะ น่าจะครั้งที่เจ็ดนะครับเออ ลืมมาเอาไปเอามาลืมเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับเราก็เปิดไปเรื่อยๆเพชรยังเหลืออยู่เหลือเฟือ <laughs> เออสายเปย์นะครับผมของมันต้องมีอ่ะไม่มีไม่ได้แล้วนะครับครั้งที่แปดครับผมโอ้โหเกือบหมื่นเพชรเลยเนี่ยทุกคนผมว่าต้องได้ในรอบนี้แหละสี่สิบนะสี่สิบห้ารอบนี้ จึ๊บ ยางยางยาง <laughs> ยางอยู่ยางอยู่อึดอึดโอ้โห เอ้ยมายังมาหรือยังยังไม่มา ไหนมามามาหรือยัง อึ๊บ โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนเฮ้ยอะ เล่นตัวนะเนี่ยน้องก็เล่นตัวนะเนี่ยเอออันนี้เปิดทีละครั้งไปก่อนนะครับเอาให้มันหมดก่อน ยังไงยังไงยังเล่นตัวอยู่อีกนะ ยังเล่นตัวนะฮะยังเล่นตัวจึ๊บโอ้โห ยังไม่มา มาไหมไม่มาครับโอเคมารอบสุดท้ายผมจะซื้อทีละเก้าชิ้นนะฮะ จะได้ไม่เปลืองจนเกินไปนะครับผม ยังไง อึ๊บหนึ่งครั้งยังไม่มาครับผมเก้าชิ้นที่สองขึ้นมาปุ๊บเออนี่นะฮะถ้าผมซื้อสิบห้า สี่สิบห้าเมื่อกี้เนี่ยคือโคตรเปลืองเลยนะโอ้โหสุดยอดนะฮะคันนี้ โอเคครับอ่ะก็นี่นะฮะคือรูปลักษณ์หน้าตาเต็มๆของคันนี้นะครับซึ่งคันนี้เปิดประตูไม่ได้นะครับ <laughs> ผมนึกว่ามันเปิดประตูได้ทุกคันนะนะครับแต่ว่าคันนี้เปิดไม่ได้นะทุกคนโอ้โหแล้วดูล้อหลังฮะเออเหมือนมันเป็นล้อแบบเลเซอร์ทุกคนสวยมากนะครับในโตห้าอันนะครับห้าท่อโอเคเรามาดูที่อ่า status กันดีกว่านะครับโอ้โหหกสิบขึ้นนะครับผมมีแค่ Excel เนี่ยที่ห้าสิบเก้าโอ้โหลองคิดดูคือทุกคนลองเปรียบเทียบกับคันนี้ดูนะอันนี้คืออ่าของ Speed Plus Season เจ็ดนะดูทุกคนมีแต่ห้าสิบอะแต่ดูครับคันนี้โอ้ my god หกสิบขึ้นนะครับผมค่า turn หกสิบแปดโอ้โหสุดจัด status ก็แบบโหดแล้วอ่ะเออคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือทุกๆสามวิจะได้รับ N Tank ทันที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรดี สาม วิได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหลังจากที่ได้รับ nitro หรือว่าไอเทมทุกๆ สี่ ครั้งนะฮะ mini boost power จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ เค สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยเลยนะทุกคน boost power เนี่ย เออ โคตรแรงเลยนะ สุดยอดมากนะครับ ในส่วนของการปรับแต่ง อ่า เครื่องยนต์ผมอัพ อ่า สายขวานะครับ ขับเคลื่อนสายซ้าย เชื้อเพลิงก็สายซ้ายนะครับ เทอร์โบ อัพเป็นสายกลางนะครับผม เพื่อเอา basic power เนาะ boost power ประมาณนี้นะครับ คือผมเล่นเนี่ยเป็นสาย boost power อยู่แล้วนะทุกคน มาครับผม ก็ประเดิมรอบแรกในด่านเวสเล็กนะ เดี๋ยวต้องมาดูว่ารอบแรกเราเป็นยังไงนะ เพราะว่าปกติขับครั้งแรกเนี่ย มันจะยังไม่เข้ามือนะทุกคน <laughs> แต่ว่าพอมาดูแบบนี้นะทุกคนสังเกตไหม มันไม่ได้แบบแตกต่างจากคันอื่นเท่าไหร่นะ เรียกว่ายังไงแบบ อ่า เวลาจอดเรียงกันอ่ะ มันดูธรรมดายังไงไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าดูในโรงรถของเราอ่ะ มันโคตรเท่เลยนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว overdrift เออเออ กดผิด กดผิด โอ้ overdrift ไปครับผม นี่ ชืบ quick turn ปั๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อุ้ย อุ้ย ไป เลี้ยง boost ปั๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โอ้โห nitro โคตรสวยทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผม drift ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผม drift ทำไมวะ อันนี้พลาดเอง เบลอแล้วฮะ เบลอแล้ว ไป overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ปั๊บ พุ่งไปครับผม พุ่งยาว โอ้โห คนแรกนี่เขาไม่ได้เล่นพลาดเลยนะครับ เราน่าจะตามไม่ทันหรอก คิดว่านะ ถ้าเขาไม่พลาดอะนะ เออ ไปครับ ชืบ นี่ อึ๊บ อ๋อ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  เบรก เบรกเกิน เบรกเกิน เอ้ย โอ้ ทำไมมันเร็ววะเนี่ย คือผมว่ามันเร็วปกติแล้วคุมไม่ค่อยอยู่ เออ เดี๋ยว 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 อันแน่ตก อ่า บอกแล้ว ถ้าเขาไม่พลาดเนี่ย ผมแซงยากอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้เขาพลาดไปนะครับ โอเค โอ้ย โอ้ย หัก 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 อือไป คือยัดในโตตั้งแต่บนอากาศไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวมันจะชนกำแพงนะเมื่อกี้ ชิว โอ้ย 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 พลาด พลาด โอ้โห ไปครับ อือหือ นี่ฮะ เรียบร้อย โอ้โห ยังไง โอ้ย ไม่ได้ new record อะแค่วิดีโอเองครับผม ก็มันอยู่รอบแรก ไปเดี๋ยวรอบต่อไป เดี๋ยวผมขอลองเช็คความเร็วดูสักหน่อยนะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูความเร็วของคันนี้กันนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงผมยังใช้เป็นสิงโตตัวเดิมเนาะ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเราเลือกเอามา combo กับรถให้มันดีๆ มันก็อาจจะเพิ่มความเร็วได้มากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอยู่ มันต้องดูสัตว์เลี้ยงดูอะไรด้วยนะครับผม โอเคไปฮะ สาม สอง แล้วก็หนึ่งไปครับ Perfect Super Start ออกมา นี่ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยช่วยเพิ่ม nitro ตอนออกตัวนะ บวกกับ skill ของรถคันนี้ก็เพิ่ม nitro ทุกๆสามวิด้วยนะครับผม เออ สุดจัดเลยเป็นไงนะ เรียกว่า nitro เนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้ nitro ใช้ฟรีๆนะครับผม <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยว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 จะจะอ่ะพลาดพลาด โอเค ไป boost ธรรมดาเอาก่อนนะครับ เก็บ nitro ไว้ ปั๊บ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Flying Landing ลงไปนะครับผมเด้งขึ้นมาหักหักไอ้ยาจะจะ <laughs> Flying Landing ไปครับผมนี่โอ้โห สุดยอดมากไอ้ไปครับผม ทุกคนลองสังเกตดูนะความเร็วเออผมผมเล่นอันนี้อยู่ ตามองไม่ทันนะครับ เลี้ยงบูทไป Flying Landing ขึ้นไปครับนี่โอ้โห มันสุดยอดมากเล่นโคตรมันอ่ะ ชับ ขึ้นมาตรงนี้ดีกว่านะครับเออ ไป ยังไงเอ่ยเลี้ยงบูท เลี้ยงบูทชืบ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขึ้นไปนะครับผมโอ้โหสามร้อยสิบสามกว่าเนี่ยเมื่อกี้โอ้ยอ้าวเดี๋ยว กดพลาดเดี๋ยวนี้ เฮ้ย แหมเสียจังหวะเลยครับทุกคนนี่สามร้อยเก้าเนาะเมื่อกี้ ปั๊บไหนลอง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซิสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับอ่ามันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าผมไม่ได้แบบกดจังหวะเป๊ะขนาดเออจะเอาเดี๋ยวตก โอ้โห บ้าบอ อ่าแล้วมันขึ้นตรงไหนอ่ะเนี่ยลืมแล้ว เอ้ยไป งงนะฮะงงเอ้าโอ้โหโดดข้ามหัว ดูครับพลาดนิดเดียวโดนแซงเลยนี่ไม่เป็นไรเราโดดไกลกว่า รถเราแรงกว่าครับอืม ซื้อมาแพงรถก็ต้องแรงกว่าเป็นธรรมดา <laughs> เออ ฝีมือโกงไม่ได้ก็ใช้รถนี่แหละโกงเอานะทุกคน <laughs> พึ่งพารถแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอึ๊บ Flying Landing เอไป แล้วก็ Flying ไป โอ้โหสวยจัดๆนะครับ โอเคเรียบร้อยถ้าเล่นดีๆเนี่ยคันนี้น่าจะทำ New Record ให้สบายๆเลยนะทุกคนโอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับประมาณนี้นะสำหรับเจ้า S-Light นะก็แน่นอนแหละว่ามันโหดจัดอยู่แล้วนะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่คนเล่นด้วยผมเล่นให้ดูบางคนอาจจะคิดว่าเออมันมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนี่หว่านะฮะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าผมใช้รถคันอื่นผมอาจจะแพ้มากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่ารถได้รถมันช่วยไว้เยอะไงนะครับอ่ายังไงก็ลองจัดกันดูนะครับผมผมก็เจ็บไปซะเยอะไม่ได้เรียกว่าเจ็บหรอก <laughs> เรียกว่าจ่ายแพงเพื่อลดแรงดีกว่านะครับเออมันต้องอย่างนี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปแล้ว
บายบาย